วอลโว่เอาจริง ประกาศลั่นเลิกขายและผลิตรถน้ำมัน มุ่งสู่ยานยนต์ไฟฟ้าเต็มตัว ประเดิมรุ่นแรก XC สี่สิบ EV เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee แห่งนี้นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยี และรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน เมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง Volvo ค่ายรถยนต์สัญชาติสวีเดนนะครับ ได้ออกมาประกาศแผนในอนาคตว่าทางบริษัทจะเปลี่ยนตัวเองนะผันมาเป็นผู้ผลิตยานยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ หรือในอีก เก้า ปีข้างหน้า แล้วนอกจากนี้นะครับเขาจะเปลี่ยนช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยเปลี่ยนไปทางออนไลน์ เพื่อทำให้คนเข้าถึงได้มากขึ้นสะดวกง่ายขึ้นนะครับตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ ซึ่งเขาบอกว่าระหว่างทางเองเนี่ยพวกเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับรถยนต์สันดาปแล้วก็ไฮบริดเนี่ยเขาจะโละออกนะก็คือจะเลิกผลิตแล้วก็เลิกขายภายใต้แบรนด์ Volvo ในช่วงทศวรรษนี้หรือในอีก เก้า ปีข้างหน้า ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์ของแบรนด์ Volvo จะว่าได้นะครับ เพราะว่าทาง Volvo เองเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าดูอายุของเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยเขาบอกว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีระยะเวลาเหลืออีกไม่นาน การที่เอาตัวเองออกมาได้ไวอันนี้คือทางออกแห่งยานยนต์ หรือค่ายรถยนต์ที่ควรจะทำณตอนนี้นะครับ ผู้ที่กล่าวก็คือนายเฮนริกกีนหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีของทาง Volvo Car นี่เองเมื่อเราพูดถึงค่ายรถยนต์ Volvo นะฮะเราก็จะได้ถึงภาพรถที่เป็นแนว station wagon นะครับรถเก๋งท้ายยาวๆเก็บของได้ พร้อมกับไฟท้ายแนวตั้งที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะก็คือไฟท้ายตรงเสาดีนี่เอง ต้องบอกว่าแนว station wagon นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของค่าย Volvo ที่เป็นคันแรกๆที่ผมจำได้เนาะแล้วก็จะมีพวกรถแนว suv อเนกประสงค์รถแนวซีดานรถเก๋งคันใหญ่ๆนะครับซึ่งอันนี้ Volvo ก็ได้เข้ามาทำตลาดในบ้านเราช่วงนั้นแล้วก็หายไปพักหนึ่งทีนี้ขอเล่าย้อนกลับไปนะครับ Volvo เริ่มก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะฮะมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยตอนนี้อายุทั้งหมด เก้าสิบสี่ ปีก็ว่าได้ โอ้โห ยาวนานเกือบเกือบร้อยปีแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนที่เริ่มต้นเนี่ยก่อนหน้านี้เขาทำชิ้นส่วนให้กับพวกตลับลูกปืน โดยเฉพาะยี่ห้อ เอส เค เอฟ นะฮะเขาเป็น sub ให้ เอส เค เอฟ เป็นหลัก แล้วก็ตอนหลังผันตัวเองมาเป็นผู้ผลิตรถยนต์นะครับซึ่งตอนนั้นเองที่ Volvo ก่อตั้งมาได้สักพักเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนั้นเกิดสงครามโลกขึ้นพอดี เขาก็เลยต้องผลิตรถไอ้ที่เป็นเชิงพาณิชย์รถขนคงขนของซึ่งก็แนวรถ truck นี่เองนะครับก็ต้องทำขายพวกกองทัพขายให้หน่วยงานรัฐบาลก่อนนะสไตล์ค่ายรถนะครับและหลังจากนั้นพอได้เงินมาเขาก็เริ่มพวกรถที่นั่งส่วนบุคคลเป็นแนว Luxury นะฮะพอจบสงครามปุ๊บก็กลายเป็นว่าบริษัทในเครือ Volvo เนี่ยก็จะมี สอง บริษัทใหญ่ๆนะครับก็คือ บริษัท เอ พี Volvo นะครับซึ่งจะเน้นเป็นพวกกลุ่มรถบรรทุกขนาดใหญ่รถกลุ่มก่อสร้างที่ใช้ในเชิงพาณิชย์เป็นหลัก ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ Volvo Car นะครับก็คือจะเป็นรถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคล พวกรถ station wagon suv ทั้งหลายจะอยู่ในส่วนของ Volvo Car นี่เองนะครับพอดำเนินธุรกิจมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตามสไตล์ของค่ายรถเนาะมันก็จะมีช่วงขึ้นช่วงลงนะครับและช่วงที่ Volvo ขาดทุนหนักๆเนี่ยตอนนั้นเขาต้องขายหุ้นออกไปนะครับซึ่งในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะตอนนั้นคนที่มาซื้อหุ้นของ Volvo ก็คือบริษัท Ford นี่เองนะเขาได้มาซื้อในส่วนของ Volvo Car ก็คือรถส่วนบุคคลเข้าไปนะครับของ Volvo ก็ทำให้ Volvo เอ พี กับ Volvo Car เนี่ยแยกออกจากกันเป็นส่วนเลยก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับเพราะตอนแรกมันอยู่ภายใต้ Volvo Group ทั้งหมดนะครับหลังจากนั้นนะภายในปี สองพันสิบ ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็เจอวิกฤตซับไพรม์นะเรื่องการเงิน crisis ก็ทำให้ Ford เนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงิน ก็เลยจะต้องขายหุ้น Volvo ออกมานะครับซึ่งตอนนั้นนี่เองนะฮะค่ายรถยนต์ที่มาซื้อหุ้น Volvo แล้วทุ่มทุนซื้อเลยนะก็คือค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีน ค่ายจีรี่นี่เองนะครับต้องบอกว่าถ้าใครรู้จักค่ายจีรี่เป็นค่ายรถยนต์จีนที่อยู่มาอย่างยาวนานในยุคแรกๆนะในยุคที่จีนยังไม่เปิดประเทศนะยังไม่สามารถนำรถมาขายได้จีรี่ขายได้เจ้าแรกนะครับต้องบอกว่าโอ้โหรวยมาก ก็เลยมาทุ่มทุนซื้อค่ายรถยนต์ Volvo ไปในพอร์ตเรียบร้อยแล้วในปี สองพันสิบ นะครับซึ่งต้องนับว่าวันที่จีรี่ซื้อมาเนี่ยผมเริ่มเห็นความปรับเปลี่ยนในค่ายรถยนต์ Volvo นะ เพราะสไตล์ฝรั่งเนี่ยเขาก็เน้นทำตลาดในยุโรปอเมริกาเป็นหลักเนาะ พอทางฝั่งจีนซื้อไปเนี่ยกลายเป็นว่าเขาจะเน้นตลาดเอเชียมากขึ้น เขาก็จะเห็นว่าวันนี้ตลาดเอเชียถ้าต้องการแบรนด์ Volvo เนี่ยเขาก็ไม่ชอบรถที่มันดูเหลี่ยมๆไปหนักไปกินน้ำมันเยอะๆ เครื่องใหญ่ๆ ไม่ชอบต้องการรถที่มันสปอร์ตเพรียวขึ้น ก็เลยเห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ย Volvo ก็มีการปรับเปลี่ยนหลังจากที่จีรี่ซื้อไปนะครับ ที่ผมเห็นนะจุดแรกเลยนะที่เปลี่ยนอย่างชัดเจนคือ Volvo ได้มีการประกาศออกมาว่าเขาจะไม่ขายรถยนต์น้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วภายในปี สองพันสิบเก้า เขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนทำเป็นรถ ปลั๊กอิน ไฮบริด ออกมา หรือรถไฮบริดอย่างที่เราเห็นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เขาทำสำเร็จแล้วนะ เพราะที่ผมไปดูในโชว์รูมที่ขายในเมืองไทยเนี่ย อันนั้นคือผลิตที่โรงงานมาเลเซีย แล้วเป็นรถปลั๊กอินไฮบริดทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งข้อดีพอเป็นปลั๊กอินไฮบริดคือ หนึ่ง ประหยัดน้ำมัน สอง ภาษีนำเข้านะครับ เรื่องของภาษีสรรพสามิตเนี่ยก็จะถูกลง เพราะว่าเครื่องยนต์เล็กก็ปล่อยควันพิษได้น้อยนะครับ ก็เสียภาษีน้อยนะครับ แล้วล่าสุดนะครับในปี สองพันยี่สิบ นะฮะหรือปีที่แล้วที่ผ่านมา ก็ได้มีการทำตัว Volvo XC สี่สิบ Pure EV ออกมานะครับ ซึ่งวันนี้ Volvo เขาก็เลยตั้งธงว่าไอตัวรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะขายนะก็คือผลิตที่โรงงานฝั่งเบลเยียม แล้วก็ทางฝั่งจีนเนี่ยจะเอามาตีตลาดนะฮะ โดยเขาตั้งเป้าว่าในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถไฮบริด ทีนี้กลับมาพูดถึงเจ้าตัว XC สี่สิบ EV หรือรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันแรกของค่าย Volvo นะครับ เจ้าตัวนี้หน้าตาจะคล้ายๆเจ้าตัว XC สี่สิบ ที่เป็น Plug-in Hybrid นะที่ผมไปรีวิวมาในคลิปก่อนถ้าใครอยากจะดูไปดูย้อนได้นะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับผลิตที่โรงงานประเทศจีน ซึ่งมันก็จะทำให้ได้เรื่องของสิทธิภาษีนะ เอฟ ที เอ ระหว่างไทยจีนก็คือนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี้เอง เจ้าตัวนี้นะเทคโนโลยีที่น่าสนใจก็คือมันใช้โครงสร้างชื่อแพลตฟอร์ม ซี เอ็ม เอ นะฮะ Compact Modular Architecture นะครับ หรือแพลตฟอร์มแบตเตอรี่ที่ต้องบอกว่าทำให้ห้องโดยสารมันดูกว้าง ทั้งๆที่ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับโหอันนี้เจ๋งมากๆ เพราะแบตเตอรี่เนี่ยมันจุถึง เจ็ดสิบแปด กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียวนะครับหนึ่งการชาร์จเนี่ยวิ่งได้ระยะทาง สี่ร้อย กิโลเมตรบวกๆเลยก็ว่าได้ ถ้าเทียบกับตัวที่คู่คี่กันของ Tesla นี่ก็คือเจ้าตัว Tesla Model Y นะ ตัวนี้ Tesla Model Y เนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็วิ่งได้ สี่ร้อย บวกๆเช่นกัน XC สี่สิบ ตัวนี้นะฮะมีมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดถึง สี่ร้อยแปด แรงม้า แรงบิดสูงถึง หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ซึ่งต้องมาลองดูว่าราคาเปิดตัวจะเป็นเท่าไหร่นะครับ จากการคาดการณ์นะของเจ้าตัว Plug-in Hybrid เนี่ยผมมองว่าถ้าภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาขายบ้านเราอย่าง Plug-in Hybrid ยังสองล้านสองเนาะตัว PHEV เนี่ย ฉะนั้นไอตัวไฟฟ้าเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่สองปลายๆถึงสาม ไม่เกินสามกลางๆอ่ะประมาณนี้ ซึ่งถ้าเป็นราคานี้จริงๆเนี่ยตัว Volvo นี่น่าจะขายดีนะ น่าจะถูกกว่า Tesla Model Y ที่มาขายบ้านเราแน่นอนนะครับ แล้วก็ตลาดในจีนเนี่ยผมว่าราคาน่าจะเอามาสู้กับ Tesla Model Y แน่นอนนะครับ อันนี้น่าจะสู้กันแบบจังๆเลย และข่าวดีก็คือว่าในงานมอเตอร์โชว์ที่จะถึงนี้นะวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาถึงวันที่ สี่ เมษายนนี้ เขาจะเอาตัวนี้มาเปิดตัวด้วยครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ก็ถ้าใครอยากไปดูนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่งานมอเตอร์โชว์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันลองดูครับในทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่าค่ายรถยนต์ฝั่งอเมริกาและยุโรปนะฮะต่างก็เร่งปรับตัวนะเปลี่ยนตัวเองจากผู้ผลิตรถยนต์สันดาปมาสู่รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าระยะเวลาของเครื่องยนต์รถยนต์สันดาปเนี่ยน่าจะเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วนะครับ การถอยหรือมีแผนสู่อนาคตได้เร็วเนี่ยน่าจะเป็นทางรอดได้นะครับ อย่างวันนี้เราก็เห็น Volvo ทำออกมา Ford เองก็มีการเพิ่มการลงทุนกว่าพันล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับไปสร้างโรงงานที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมันเนี่ยกะว่าจะทำรถยนต์ไฟฟ้าของ Ford ออกมานะครับ น่าจะเป็นกระบะไฟฟ้าหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะฮะ แล้วก็ยังมี Jaguar Land Rover นะครับที่เขามีแผนว่าเขาจะทำเป็นไฟฟ้าออกมานะครับ อันนี้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของทาง Jaguar Land Rover ก็คือ Tata Motors เขาก็ได้ออกมาพูดว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าหรือ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะเห็น Land Rover ไฟฟ้าอีกทั้งหมด หก รุ่นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมีค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่สัญชาติเยอรมันอย่าง Volkswagen นะครับ ซึ่งเขาก็ลงทุนกว่า สี่หมื่นสองพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ในการที่จะทำรถยนต์ไฟฟ้าสร้างแพลตฟอร์มออกมาเพราะว่าในเครือของโฟล์กเองเนี่ยเขามีหลายแบรนด์อยู่บนมือเนาะฉะนั้นเขาก็สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะทำรถไฟฟ้าออกมากว่า เจ็ดสิบ รุ่นเลยทีเดียวนะในปี สองพันสามสิบ อีกเช่นกันนะครับก็จะเห็นภาพมากขึ้นว่าโอ้โหค่ายรถยนต์เขาลงทุนขนาดนี้เพราะมองว่ามันไม่ใช่ทางออกอย่างเดียวมันคือทางรอดนะถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยน่าจะอยู่ยากนะครับเพราะอย่างที่บอกนะฮะวันนี้เราก็จะเห็นว่ารถไฟฟ้ามาไอ้เทคโนโลยีเครื่องยนต์สันดาปก็จะถูกเลหลังมาประเทศที่พัฒนาช้ากว่าหรือประเทศที่ด้อยพัฒนาหรือตามเขาอยู่นะครับวันนี้เราอาจจะเห็นรถยุโรปเอ้ยทำไมราคาถูกลงแล้วก็ดีใจว่าได้ซื้อของถูกนะฮะแต่ว่ามันเป็นการเลหลังเทคโนโลยีนะเพราะฝั่งยุโรปเขาจะพยายามผลักดันให้เกิดรถยนต์ไฟฟ้าให้มากขึ้นนะฮะอาจจะมีผลกระทบเรื่องของรถยนต์มือสองนะครับว่าเฮ้ยถ้าความต้องการตลาดของรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นไอ้เรื่องของราคารถเนี่ยโดยเฉพาะรถยนต์สันดาปเนี่ยราคาน่าจะแบบลงไปถูกไปเรื่อยๆจนแทบจะไม่มีใครเอาก็ไม่รู้ในอนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้ก็เป็นว่าเดี๋ยวเรามาเฝ้าดูกันนะครับก็จะเห็นว่าจากที่ผมเล่าไปนะฮะเราจะมีโอกาสเติบโตในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าอีกเยอะแยะมหาศาลเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าอย่างวันนี้นะอย่างค่ายรถยนต์ดั้งเดิมพยายามจะเร่งปรับตัวนะเพื่อจะให้สอดคล้องกับเทรนด์เทคโนโลยีหรือความสนใจของรถยนต์ไฟฟ้าที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าไม่ใช่ว่าตลาดไม่มีนะครับมีแต่ผลิตไม่ทันนะครับทั้งค่ายรถยนต์ดั้งเดิมที่พยายามปรับตัวและก็ค่ายรถยนต์น้องใหม่อย่าง Tesla Nio XPeng หรือค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนที่กำลังโตขึ้นมาอีกหลายแบรนด์เพราะว่าตลาดนี้มันใหญ่มหาศาลหรือนี่สิ่งที่เรียกว่า megatrend นะฮะคือการเปลี่ยนแปลงแบบทั่วทั้งโลกในคราวเดียวนะครับยังมีโอกาสอีกเยอะนะฮะแต่ถ้ากลับมามองแล้วว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมมามองเมืองไทยเราไม่เห็นโอกาสธุรกิจอะไรหรือไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับผมก็แนะนำว่ามันมีอีกช่องทางหนึ่งคือคุณสามารถไปลงทุนในต่างประเทศได้นะในกลุ่มหุ้นพวกบริษัทเทคโนโลยีอุตสาหกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับรถยนต์ไฟฟ้านะเพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจว่าอุตสาหกรรมเป็นยังไงมีความเกี่ยวข้องแบบไหนนะครับซึ่งวันนี้ผมได้เปิดคอร์สสอนเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับการลงทุนกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้านะครับสนใจสามารถเข้าไป add ได้ที่ด้านล่างนี้นะครับตามไลน์แอดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะพูดถึงการปรับตัวของ Volvo นะเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงนะครับก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวว่าถ้ามีเรื่องไหนเจ๋งๆผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ